สวัสดีครับ วันนี้กว่างชนเบ้อเริ่มเทิ่มและอาจารย์สมชายแก้วอีนัง จะพาทุกท่านไปที่ร้านขายกว่างป่านะครับ ของคุณโอ๋เชียงใหม่นะครับ เราสามารถเดินทางมาจากเส้นทางของสนามกีฬา 700 ปีนะครับ มาที่ตลาดสดปากข่อยใต้นะครับ จากนั้นเดินทางตามเส้นทางมาอีกประมาณไม่ถึง 2 กิโลเมตรนะครับ ร้านของคุณโอ๋เชียงใหม่นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีป้ายสังเกตได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เป็นรูปกว่างชนนะครับ
สวัสดีครับ เราห่างหายทำคลิปกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกว่างป่านะครับ ซึ่งเป็นร้านกว่างป่าแห่งเดียวในเชียงใหม่ที่ทำกิจการมาประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่หลายๆ คนอาจจะรู้จักดีในนามของร้านโอ๋เชียงใหม่นะครับ ซึ่งขายกว่างชนนครไทย นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปพบกับเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ วันนี้จะพาท่านมาดูว่าเขาบริการกันอย่างไร ครับ เดี๋ยวเชิญมาทางนี้ครับ สวัสดีครับโอ
ครับสวัสดีครับ
ร้านไอโอเปิดบริการมาตั้งแต่เดือนไหนแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมครับตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่วันที่15ครับสิงหาครับ
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า วันนี้น่ะ เป็นโอกาสครั้งแรกที่ร้านโอ๋เชียงใหม่ให้โอกาสผมมาถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณโอแนะนำในเรื่องไซส์และขนาดของกว่างครับ
ก็ตอนนี้จะเป็นไซส์ ถ้าเป็นไซส์ก็เป็นไซส์พิเศษนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นเบอร์2627นะครับ หน้าตาแมงก็จะลึกหน่อยนะครับ ไซส์ก็เป็นไซส์โทน ถ้าพูดถึงว่าก็ เอาไปทำสายทุนสายเพาะได้นะครับ ถ้าเราลองมาดูสี
พูดง่ายๆก็คือใครมีความสั้นก็เอายาวไปเติม
ครับอยากเติมตรงไหน อยากเสริมตรงไหนได้ครับ
เราเลือกได้ใครต้องการแฉกโตๆก็เลือกตัวแฉกโตๆแฉกใหญ่ไป
ได้ครับ
ใคร
ครับผม
มีกว่างหน้า แคบจะหากว่างหน้ากว้างไปใส่
หัวยกได้ครับ
ได้เลย
ครับ
บอกก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน จากที่ผมสังเกตมาว่า กว่างสายนครไทยกับสายอีสานนั้นจะมีความแตกต่างกันครับ คุณโอช่วยแนะนำหน่อยครับว่ากว่างสายนครไทยแตกต่างจากสายชัยภูมิหรือสายอีสานเช่นไรครับ
แมง ของนครไทยนะครับถ้าเป็นสีแดงนะครับสีแดงเขาจะเป็นแดงหัวดำนะครับเขาจะเป็นแดงหัวดำนะครับแล้วก็ หลังเขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านเขาว่าหลังแดงเหมือนพริกสุกนะครับ หลังจะแดงเหมือนพริกแห้งนะครับเนาะ ลำตัวจะยาวนะครับ ลำตัวยาวแข้งขาดำนะครับหัวดำนะครับเวลาเราไปส่องกระแดดเนี่ยนะครับเนาะ หัวจะดำกิ๊กเลยนะครับแล้วก็หลังก็จะเหลืองครับประมาณนี้ครับในส่วนของ
ลักษณะครับลักษณะรูปทรง
ลักษณะ รูปทรงเขาจะเรียวๆครับเขาจะไม่หนา
ครับ
นะครับเขาจะไม่หนาเหมือนของอีสานนะครับของอีสานเนี่ยอาจจะติด หนา
ครับ
นะครับทรงหนาแล้วก็แก้มโต
แก้มโตหน้าหนาแก้มโตหน้าบานนะครับ
หน้าหนา ครับ หน้าบานครับ
แต่ บางตัวนั้นทรงไม่ค่อยสวยนะครับสายอีสานแต่ทรงสวยคือทรงนครไทยมองจากด้านนี้เขาเรียกว่าทรงหยดน้ำครับท่าน
ครับ
นะครับทรงหยดน้ำนะครับ และสำคัญที่สุดคือสายนครไทยมีเอกลักษณ์คือทรงหัวยกจะสวยนะครับ อย่างที่คุณโอแนะนำมานะครับหัวยกจะสวยแต่ตัวนี้สีดำนะครับ
สีดำ
และเรื่องของสีจากที่ผมศึกษามาคุณโอของสายอีสานนี่จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับแต่อันนี้สีพริกสุกนะครับ
ครับ ครับ
สีแดงพริกสุกนะครับบอกไว้ก่อนแต่ตัวนี้เป็นสี กว่างสีดำนะครับนี่ก็เป็นกว่างฮักตัวหนึ่งนะครับ
ดำ สีดำครับ
เขาเรียกว่า ฮักน้ำใสตัวนี้เป็นฮักน้ำใสนะ
ครับใช่ครับ
ถ้า ฮักแบบไม่มีเงาเลยดำมืดเลยเรียกว่าฮักน้ำผูครับ เชิญคุณโอแนะนำกว่าง ในรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละราคาที่ร้านครับ
ครับก็ถ้าเป็นรุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กก็จะอยู่ที่ ไซส์25บางทีก็มี26นะครับ ก็ ทางร้านเนี่ยเราไม่ทำแมงรวมหรือว่าแมงเล็กนะครับเพราะว่า เราทำการตลาดเนาะแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย ได้เลือกเองนะครับเพราะว่า
แยกตามไซส์เลย
แยกตามไซส์เลยครับก็จะมีรุ่นกลาง แล้วใหญ่ขึ้นมาครับ ส่วนเราขายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยครับเราจะขายเป็นราคาปลีก นะครับราคาปลีก แต่ ด้วยที่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้
ครับ
นะครับเราก็กลับมาเป็น ขายส่งแทน
ครับ
นะครับปกติเนี่ยเวลาเราซื้อสินค้า หลายๆท่านหรือว่าเคยซื้อสินค้าของผมเนี่ยเมื่อก่อนเราจะใส่กล่องสุ่มกับอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เวลาเราส่งให้ลูกค้าเนี่ยครับ มันไม่เห็นทุกตัว
ครับ
นะครับถ้าเปรียบเทียบอย่างที่เราเคยขายส่งกันนะครับ
ใช่ใช่
ครับเพราะว่าบางทีเขาก็ให้เปิดดูตัวหนึ่งนะครับบางทีเราซื้อ5ตัว10ตัวอะไรเงี้ยก็เปิดดูนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราทำตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
ให้ท่านดูได้ทุกตัวเลย
รับประกันทรงพูดง่ายๆรับประกันทรง
ครับรับประกันส่งด้วยครับผมแล้วก็
รูปทรงของกวางด้วยว่าชอบตรงไหนก็จับให้เลือกเอาตรงนั้น
ใช่ ครับเพราะว่า แต่ละคนแต่ละสไตล์เนี่ยชอบหน้าตาไม่เหมือนกันครับ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยปรับมาเป็นว่าขายส่งนะครับถ้าซื้อตัวเดียวก็เป็นราคาขายส่งเหมือนกันครับ
ราคาส่ง ครับ
แล้วก็หน้าตาของแมงเนี่ยเลือกได้เต็มที่เลย
ครับ
ครับ
สำหรับวันที่
ก็
25 นี้มีงานร้อยใจรักที่อำเภอแม่อายนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อคุณโอได้เลยครับเดี๋ยวคุณโอจะแนะนำในรุ่นต่อๆไปครับ
มันก็จะเป็นรุ่นกลางกึ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ รุ่นพวกนี้นะครับเนาะ ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ จะเป็น25ขึ้นไปเป็น26นะครับ ไซส์ของ พวกกว่างพวกนี้นะครับเนาะ มันจะเป็นตามไซส์ตาม rate ขึ้นมาชุดนี้ก็จะเป็นเบอร์150 บาทนะครับก็ท่านก็เลือกได้เต็มที่นะครับก็มีไซส์แต่25 26ก็ดูอยู่ที่หน้าตาอีกทีนึงนะครับถ้าลูกค้าชอบสไตล์ไหนทรงไหนก็ว่ากันอีกทีครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกัน
เป็นชุดเดียวกันนะครับคือไซส์กลาง
นะครับเป็นชุดเดียวกัน ไซส์กลางครับ
ไซส์กลาง
กลางก็คือกึ่งออกเป็น26นะครับเกือบใหญ่นะครับแต่ยังไม่ใหญ่
ได้
นะครับก็มารุ่นนี้ครับ
วันนี้ครับ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับติด26 27นะครับหน้าตาเขาก็จะดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับเนาะไซส์ใหญ่เวอร์ขึ้นมานะครับมันก็จะมีแล้วแต่ว่าใครชอบยังไงนะครับเนาะหน้าตาของแมงกันนะครับ ครับ ก็มีแบบมีบ้างมีนะแล้วแต่ว่าคนจะชอบแบบไหนนะครับ ครับแล้วแต่ลูกค้า
มีทั้งหมด3ไซส์เลยนะครับคุณโอในร้านนะครับ
ครับผม 3ไซส์4ไซส์จนถึงแมงแบบคัดทรงพิเศษก็คือว่าเหมือน ทรงสวยๆครับ
พาไปดูทรงพิเศษนะครับตอนนี้
ยาวๆ ทรงพิเศษก็คือก็เป็นพวกนี้
ชุดนี้นะครับเป็นทรงพิเศษที่เราถ่ายตอนแรกแล้วนะฮะชุดนี้เป็นทรงพิเศษ
ครับ ครับ ครับไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นมาครับไซส์ก็อยู่ราวๆที่26 27ครับ หน้าตาของแมงนะครับ
สนนราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับไซส์พิเศษนะครับ
ราคาถ้าเป็นไซส์พิเศษก็อยู่ราคาที่300 บาท
ครับ
300 400ก็อยู่ที่หน้าตาของความสวยของเขาอีกทีหนึ่งครับ
ปีนี้นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นปีที่ ราคาถูกที่สุดของคุณโอปกติไซส์พิเศษนี่คุณโออยู่ที่ปีที่แล้วปีเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ครับ700 900
ถึง 1,000 2,000 นี่ครับ
ครับนะครับปีนี้คุณโอคิดราคาพิเศษครับ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านใด ติดใจ สนใจนะครับที่จะร่วมงานร้อยใจรักวันที่25นี้ดูนะครับว่าเขาจะประกาศเป็นทางการขึ้นมาถ้าขึ้นเป็นทางการเมื่อไหร่ท่านไม่มีกว่างท่านแวะมาร้านคุณโอครับ
ก็วันนี้ก็ลงอยู่ประมาณ300กว่าตัวครับ ก็เอาขึ้นยังไม่หมดครับ อันนี้ให้อาจารย์2ตัวนะครับ
ครับขอบคุณครับ
จะเป็นมันจะมีสีดำกับสีแดงนะครับของนครไทยนะครับ
ครับโอเคครับ ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะลาท่านด้วยของฝากจากคุณโอครับ ต้องขอบคุณร้านโอเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งครับ ที่สนับสนุนเราในสายเพาะนะครับแต่วันนี้กิจกรรมสายเพาะเราดำเนินการมา1 ปีจนกว่างออกเป็นตัวแล้ววันนี้เลยลุยร้านกว่างป่าซะหน่อยครับ
ครับ
อนาคตเจ้าของร้านกว่างป่าอาจจะทำกว่างเพาะก็ได้เพราะว่าผมกำลังชักจูงอยู่แต่ตอนนี้ใจยังไม่พอ
ครับ
ยังติดใจในกว่างป่านครไทยอยู่ครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับว่า กว่างป่านครไทยหมด ถ้ามีลูกค้าเรียกร้องกว่างป่าสายไหนสายอีสานบอกท่านได้เพราะว่าเขามีสายสาขาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ตัวหลักของเขานั่นคือสายนครไทย
ครับ
ใครอยากได้สายอีสานก็สั่งคุณโอได้คุณโอก็สามารถหาให้ท่านได้นะครับ
ครับก็ระหว่างที่ถ้านครไทยเริ่มหมดนะครับประมาณปลายเดือนนี่แหละครับเราก็จะสั่งสายอีสานเข้ามา
ครับ
เสริมครับ ก็เป็น
ซึ่งเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าก็จะ นำไปใช้ได้หลายๆงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาท่านด้วย ความทรงจำที่ดีสำหรับร้านโอ๋เชียงใหม่ครับสวัสดีครับ